ตกอีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง แต่ยังไม่ได้ไปเก็บนะ มันเอาตัวไหนนี่เมื่อกี้นี่ เอาเจ็ดแปดโตนะ
แกงก็กินแล้วเนาะแล้วก็
แซ่บเลยมายอดแคนเนี่ย ทักทายสบายดีแล้วก็สบายดีตอนเช้าๆพี่น้อง ฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเพชร แสนสนะมื้อนี้กะ มาฝึกนกคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยออกมาตอนเช้าๆ ฝึกเบิ่งนกเบิ่งกระเหาะเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันเดี๋ยวว่ามันสิเฮาหรือไม่เฮา ยังค่อนข้างจะมืดอยู่เด้ นกเหลืองตัวแรกพี่น้องตกแล้วนะ ป้าเหมือนแต่ฝึกพี่น้องตอนเช้านี่ ยังไม่มีพี่เหลือเฮานะไม่มีกระเหาะกระแหะไปเลย หากก็เห็นนกเหลืองตัวเดียวเองนะ นี่ ตกไปอีกตัวหนึ่งนะ นกเหลืองนกเหลืองตกไปสองพี่น้อง มีอยู่นี่ ก็ได้ไปสามตัวพี่น้อง ทางนั้นก็เอาอยู่ เมื่อกี้เนี่ยก็มันเห่าหลายโตอยู่พี่น้องเอ้ย ยังห้องอ้อมไปอ้อมมาอยู่ หลายแห่งนะนกนี่นะ ตกไปอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง มันจับอยู่ไม้รอนพุ่นเมื่อกี้นะ นกเหลือง ไปหาเบิ่งก่อนนะ นกเหลืองพี่น้อง ไปหาเก็บบอล เพราะว่า มันน่าจะถือพิคักตัวนี้นะ เก็บไว้ได้หน่อยหนึ่ง ก็ได้ไปสี่แต้มพี่น้อง ตัวหนึ่งกลางอยู่หันนะ ตัวนั้นเป็นนกกระแซวพี่น้องนกสีดำๆนะ พอดีว่า ไม่ได้มีแต่ค่อยได้ฝึกต้นไม้นะทีมงานเบาปันเพิ่นมาฝึกอยู่ข้างนั่นนะ ฝึกอยู่คนละข้างพี่น้อง นกนกมันก็เลย เลอะเฮางาที่สูง งาที่คอยอยู่นี่มันเป็นงาสูงนะมันก็เลย เฮาดุน้อยหนึ่ง นกเลิงเฮา มันบังงาไม้ก็เลยมีจัดนะพี่น้องเอาไปมาบินออกพร้อมนะ นกเป่ากะห้องก็คือนี่ นกเป่าก็เยอะเฮานะ นกเลิงสองตัวพี่น้อง นกเป่าเฮาพี่น้องเลย สี่ห้าตัวนะ แต่ทีมงานมาปั่นเห็นก่อน ปันจัดก่อนนะ ก่อนมาช่องงานแล้วมันเพี้ยนมันเอางานนั้น ทีมงานมาปั่นเพิ่นออกไปแล้วนะ เหลือแต่ค่อยแบบนี้นะ นะทุกคน จุดต้นนี้เดี๋ยวนี้นะนกเลิงนะ เดี๋ยวดาบันบินเอาต้นไม้ก่อนนะ แม่จันดีก็คือว่าได้ยินเสียงเพิ่นมาฮ้องสองบาท บัดฮ้องหาเพิ่นแล้วผัดสงสัยเพิ่นเมื่อบอดแล้ว เมื่อหานึ่งข้าวนึ่งน้ำท่าแล้วตามเบิ่ง นะ เห็นอยู่พี่น้อง นกเหลืองคือเก่าละ หนังเฟิร์กผัดคัดข้อพี่น้องนอนเฟิร์กเอาสบายกว่านะ นกเป่าพี่น้อง นี่มันอยู่ต้นไม้ต้นนี้นะ มันยังมีเห่าต้นไม้อยู่ สองตัว ไปแล้วนกเป่ากับพี่น้องมีเห่าซ้ำนะ ไก่นี่หันเคอมาเคอมานะ อยู่คนละฝาทางกับต้นไม้แบบนี้นะ ตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนกเหลืองนะ จากเราเห็นมีเห็นได้ตัวนี้นะ ได้ยินแต่เสียงมัน อยู่คอนแถวนี้แหละเมื่อกี้เนี่ย เห็นเสยนะพี่น้อง คิดว่าซิมีเห็น นกเหลือง ตกอีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง แต่ยังไม่ได้ไปเก็บนะ มันเอาตัวไหนนี่เมื่อกี้ เอาเจ็ดแปดโตนะ ทุกคน นกเป้าตัวแรกนะตัวแรกแห้งหมานของนกเป้านะ เฮามาสองตัวเมื่อกี้เนี่ย เฮามารอบก่อนมีท่านทีมงานเก่า เฮามารอบนี้จัดเลย นกหมานอีแล้วพี่น้องไอ้มือนี้ก็ได้ นกเป้าตัวหนึ่งนกเหลือง สองสี่หกนกเหลืองหกตัวนะ ผู้นี้เป็นเจ็ดแต้มแต่ก็ยังฝึกต่ออยู่ มื้อนี้นี่น่าจะเฟิกเป็นมื้อสุดท้ายแล้วต้นไม้ต้นนี้นะเนื่องจากมันเยอะโหยแล้วพี่น้อง ขึ้นมารอบหน้าก็น่าจะมีทันดอกเพราะว่า หลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มนี่ก็สิได้ย้ายที่พักไปบ่อนใหม่นะ นกเป่าทุกคน อยู่ทางโหนี่นะ จัดไปพลาดพี่น้อง ยกซะเลยนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะได้ เดินทางออกก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสายแล้วนะ บิฮูว่าแม่จะดีเพิ่นสินึ่งข้าวได้หรือไม่ได้นะ ได้ยินเสียงเพิ่นเตาะไม้เปิกเปิกอยู่ จะว่าโหดข้าวล้มแล้วก็มีจักดอก เดินทางมาฮอดแล้วก็แม่นอลีโลดเนาะแม่จะดีเนาะ กลุ่มเยอะค้างมอนึงอยู่
<laughs> พอ พอเฮ็ดดิอันนี้มีเป็น
อย่ามันคว่ำบ่
ยันมันความยันไม่ได้กิน อยู่เยะอยู่เยะอยู่
อย่างเงี้ยก็มีความ เยอะเข้าแล้วแม่จะดียำก็ต้อยก็ต้อยเลย
สบายดี หิวแล้วก็ <laughs>
เป็นแนวเลอ มานอนป่าคืนแรกรับหรือไม่รับ
รับยาก
รับเนี่ยเป็นเลอ
มันฮ้อน
ความรู้สึกฮ้อน
มันเอาแบบนี้
อืมคอยว่าอย่าเอาอู้มานอนพุละอันผัด ยานแม้จะดีเป็นยานนะ
ย่านเอง
ก็เลยเอาเต็นท์มานะ นี่ เอาเต็นท์มากางอยู่เทิงรถไถเลย เขียนว่าเซอร์ เต็นท์นี่ใครแด่มันเหลวมีเห็นสิเลยเขียนว่าเซอร์ผู้ที่ยานแด่นะเขียนว่าเซอร์นอนอู้นอนเปผัด นอนเบิ่งดาวเบิ่งเดินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เป็นแปดเลย เขียนว่าเซอร์ค่อยมาผู้เดียวละ ค่อยมานำทีมงานแล้วค่อยเอาอู้นะมานะค่อยไม่ได้เอาเต็นท์มาอันนี้มานะแม่จะดีก็เลยเอาเต็นท์มา โอ้ย
เข้าๆพี่แล้วแล้วก็สิได้มาลกขนนกถอนขนนกก่อน
เฮ้ยเลิกกินไหมจะดี
แกงก็กินแล้วเนาะแล้วก็ปิ้งจ้ามก็กินแล้ว
ลาบท่านได้กิน
ลาบเนาะ กินเฮออัน
ลาบนกเป่า
ครบ <laughs> ครบเมนู
ลาบนกเป่าอะไร
<laughs> ลาบนกเป่ากิน พอจะดีเพิ่นมานกเป่า โอ้ก็ฮ้อนฮ้อน แค่ซื้อกัน ฮ้อนเอาแต่เสาเนาะ
อืมคือไฟ
ตัวไฟบ่ มีแม้น้ำมันแดดแต่เสามันนี่ เมื่อวานนี้เอามาแล้วมันไม่ได้แดดแต่เขาก็เลย
วานนี้ฝนจะตก
ฝนจะตกแต่ไม่ตกเนาะ
มันยานมันห่ำเจ้า
<laughs> ยันคอยเปะบ่
มันแดดแลดอ้อมันนี่นะ
ไปเลิกจังได้เล่น
ไม่ได้เลยมันไม่มา
เจ้าเราเป็น
เจ้า
<laughs> งวกงวกพอดี
ยังตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยตัวสุดท้ายนะ แม้จะดีเพิ่นเอาไปโค้เลย ส่วนหนึ่งก็ได้ นกนี่กะอีโซนหนึ่งกะสีจ้ามพี่น้องเอ้ย อีโซนหนึ่งกะ อ่าตัวเดียวเนาะเอ็ดตัวเดียวก็น่าจะอิ่มละสองคนหนึ่งเด้แล้วก็มีแกงได้เด้พี่น้อง แกงกระเหาะเมื่อคืนนี้นะเขาอุ่นไว้อยู่ มันหยาบเมื่อคืนนี้นะ พาเดียวกิน มีเมดซ้ำเนาะแม่จันดีก็เลยได้กินฮอตตอนเช้าอันนี้กะว่าสิเฮ็ดเมนูลาบนกได้ลาบนกเหลืองพี่น้องเอ้ย ตื้มนะตื้มตัวเก่านะเดี๋ยวมาจับนกก่อนพี่น้องเอ้ย จับนกเพื่อสิได้เก็บมือ ฝากมือตอน ทางครอบครัวอยู่บ้าน ฝากน้องจันดี
ซื้อกับปึ้งโน่แล้วเรียบร้อยแล้ว
นั่นเลย
อืม
โคยไว้จึงน้อยแมงกีสูดลง
<laughs> แมงกีสูดหลายเนาะ เพิ่งอี เดี๋ยวว่าแต่แมงกีสูด
ครบสุดนี่
ก็จะดีนะ เติมน้ำก่อน โอ้ จังหวะหลายตัว
ระหว่างท่าแม่จันดีเพิ่นเอ็ดกินนะ หาเก็บเครื่องเก็บของไว้ก่อนพี่น้องนะกู้เต็นท์ก่อน
ก็เลยพอจะดีก็ยาลุกแล้ว
มื่นตากว้างๆตามมาควิดนะ
บอก
เอ็ดตาโลโล
เห็นอะไรตาโลโลค่อยเฮ็ดมีเป็นนะ
เออ มื่นตากึ่งกึ่งเชอ
อืม เขามาคิดดอนเฮา
อืมเฮามาควิดดอนเฮา
<laughs> แซ่บนะแซ่บมาไง
ได้แล้วสำนิกอะหมุนละ
แล้วนะ เจ้าก็ต่ำมาคิดคือบิแลก
แต่พุ่นกะ ขางนกเคยจะได้แล้วพี่น้องเอ้ยอันนั้นก็ได้ ผู้ดีแหละเฮ็ดกินแล้วกินข้าวแล้ว ผู้ดีเก็บไว้เลย เครื่องของกะ ถือว่าเก็บไปหมดแล้วละพี่น้องเอ้ยยังโซนน้อย
โอ้ก่อน เสื้อหลายเพชร เสื้อข้าวโค
ลาบน้อยๆเนาะแม่จันดีเนาะ ลาบมีหลายลาบหลายยังกินไม่หมด
ลงก่อน
ลาบนกเหลืองตัวหนึง
แต่ก่อนจะว่าอย่าเลาะลาบนกเป้าวะ
ว่าจะลาบนกเป้าแต่ นกเป้ามันเบิ่งแล้วมีมันซ้ำนกเหลืองซ้ำ นกเป้ามันปีนหน ทายหนไหม ถือตัวมีมันปะเลยนะ
ซิมพอจะดี
แล้วล่ะ
แล้วล่ะ
ซิมมึงรู้เจ้า เป็นไงเลย
แซ่บ
แซ่บละแซ่บก็เอาไปกินเลยบัดนี้ ของกินก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตัวนี้แกงกระเหาะเสือมะคอนแคน ตัวนี้นกพี่น้องเอ้ยลาบนกเหลืองนะ ที่แรกว่าจะลาบนกเป้าแต่ไม่ลาบซ้ำ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินข้าว เช้าน้ำเดียว หากได้คำนึงคอยก็ได้
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวอยู่ป่าแซ่บแล้ว
มาป่านี่เมนูนกนี่ได้กินครบเนาะแม่จันดี
แม่นอืมแม่งแม่ง <laughs>
ปิ้ง ลาบ โค ได้กินหมดนะ
เนาะมันได้กิน <laughs> อาหารแซ่บๆนะ
มาป่ามื้อเดียวเด้มาป่าอันเธอแรกเนาะ เฮอแม่จันดีได้กินครบเซ แต่ที่ไม่ได้กินก็คือเนื้อใหญ่พี่น้องเอ้ย
หมูป่าอืม
แซ่บเลยมายอดแขนเนี่ย อุ่นอีมื้อเช้าผู้ดีก็เหาะก็ได้ผู้ดีแบบมีหยับไปเลย
เมื่อคืนนี้กินยากเนาะ ลาบนกก็แซ่บ
เกียงตับอีบัดหนึ่งเสียพี่น้องเอ้ย <laughs> กินข้าวกินน้ำอิ่มนี่กะ ที่แรกนี่ว่าสิย้ายที่พักไปอยู่อีกจุดหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่กะ อากาศช่วงนี้มันมีแน่นอนแม่จันดีเพิ่นว่าย่านฝนตกห่ำเด้ซุมเฮามีมีแพยางนะ ก็เลยว่าสิพาเดียวเดินทางกลับก่อนมาเที่ยวนี้กะสรุปแล้วกะมาคืนเดียวพี่น้องเอ้ยคืนเดียวกับสองมื้อพี่น้องเอ้ยกะสิได้พาเดียวเดินทางกลับบ้านแล้วล่ะพอได้ของมือฝากมือตอนน้องจันดีอยู่มารอบนี้กะ ส่วนหลายกะสิเป็นนกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยประเภทนกนั่นแหละของฝากของตอนเพิ่นก็ได้ เอาสั่นคลิปนี้กะสิได้ขอฝากเพียงส่ำนี้ก่อนขอบมกขอบเจอหลายสำหรับการติดตามและก็รับชมเอาไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพอกันใหม่
บ๊ายบาย